กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยปกติหรือว่าผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนก่อนอื่นนั้นกราบผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนครับเลขห้าตัวออกหกหนึ่งสามเจ็ดเก้า หกหนึ่งสามเจ็ดเก้าเลขสามตัวบนออกสามเจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้าเลขสองตัวบนออกเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเลขสองตัวล่างออกศูนย์แปด ศูนย์แปดฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนครับเลขห้าตัวออกหกหนึ่งสามเจ็ดเก้า หกหนึ่งสามเจ็ดเก้าเลขสามตัวบนออกสามเจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้าเลขสองตัวบนออกเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเลขสองตัวล่างออกศูนย์แปด ศูนย์แปดฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนครับเลขห้าตัวออกหกหนึ่งสามเจ็ดเก้า หกหนึ่งสามเจ็ดเก้าเลขสามตัวบนออกสามเจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้าเลขสองตัวบนออกเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเลขสองตัวล่างออกศูนย์แปด ศูนย์แปดฟังอีกครั้งนะครับ